ค่ะมาเจอน้องแมวพอดีนะคะวันนี้พามาชม สวนสตรอเบอรี่นะคะ รักฟาร์มนะคะวังน้ำเขียวนะคะ วันนี้เจอน้องแมวมาพอดีเลยนะคะ น้องแมวจ๋าน้องแมวนะคะ เจอน้องแมวนะคะ เจอน้องแมวพอดีเลยนะคะ น่ารักมากเลย <laughs> เจอน้องแมวพอดีเลย เขาเดินอยู่ตรงนี้นะคะ แมว <laughs> เดิน วันนี้นะคะท้องฟ้า จะมืดนิดนึงนะท้องฟ้าไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่นะคะแต่ก็ยังดีนะเมื่อเช้าไม่เปิดเลยนะแต่ตอนนี้ก็คือยังดีอะค่ะยังมี ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามา อยู่เรื่อยๆนะคะ ค่ะเดี๋ยวบีพาชมนะคะ พาชมภาพสวยๆนะคะ ชมฟรีนะคะใครสนใจก็ มาที่ รักฟาร์มวังน้ำเขียวนะคะ นะคะ ก็จะมีเสียงหวอนะ หวอไปโรงพยาบาลวังน้ำเขียวนะคะ มุ่งหน้าไปอำเภอวังน้ำเขียวนะคะ มีหวอนะคะ ขอโทษนะคะ เสียงรบกวนนะคะ นะคะ ก็จะมีสตรอเบอรี่ มันกำลังทอดยอดนะคะ ยังไม่มีลูกนะ ก็มีน้องมาเก็บเหมือนกันนะคะ แต่คงเก็บไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่บีมีเห็นอีกลูกนึงนะคะ มีอะไรมาเจาะเขาปะ ของมันในนี่แล้ว ก็จะประมาณนี้นะคะ <coughs> ลักซ์ฟาร์มตรงนี้นะคะ อยู่วังน้ำเขียว จะอยู่ตรงข้ามกับศาลเจ้าเทศบาลศาลเจ้าพ่อนะคะ ตรงนี้นี่เองนะคะ อยู่ตรงเทศบาลศาลเจ้าพ่อนะคะ ตรงนี้ <coughs> แดดไม่มีนะคะ วันนี้ยังไม่ค่อยมีแดดสักเท่าไหร่นะคะ แดดจะมีน้อยมากเลยนะคะ วันนี้ค่ะมาเที่ยวชมนะคะ ฝนตกอยู่ในบ้านก็ฝนตก แล้วก็มีสตรอเบอรี่แต่ว่ายังลูกเล็กๆอยู่นะคะ ลูกเล็กๆ ยังไม่ค่อยสุกนะ ก็จะมีลูกเล็กๆแบบนี้นะคะ ยังนะคะ ยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ ยังไม่เยอะนะคะ อันนี้มันแอบอยู่ มีอยู่สองลูก นี่มันแอบอยู่ มันมีอยู่สองลูกนะ แต่ละที่ก็จะจัดตกแต่งไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่นะคะ ใครอยากจะตกแต่งแบบไหน แล้วแต่สไตล์ของแต่ละร้านนะคะ ไม่เหมือนกัน แล้วแต่สไตล์ เดี๋ยวบีจะขอตั้งกล้องนิดนึงนะคะ ดูมุมสูงเลย น้องแมวไปไหนแล้วนะคะตะกี้นี้มีน้องแมว ตัว มีที่นั่งให้เรา มีนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็ไปแล้วก็มีนะคะ ก็มีมา แล้วก็ไปอันนี้จะเป็นที่นั่งนะคะ เดี๋ยวพี่จะขอนั่งนิดนึงนะคะ ตะกี้น้องแมวหายไปไหนไม่แน่ใจนะคะอันนี้ก็จะเป็นที่นั่งคู่ นั่งคุยกัน จิบเบียร์ตอนเย็นๆนะคะจิบไวน์ตอนเย็นๆนะคะ เป็นไวน์ผลไม้นะไวน์องุ่นอะไรเนี่ยไวน์องุ่นไวน์ผลไม้ เป็นสินค้าโอท็อปที่นี่ก็จะมี ไวน์ด้วยนะคะให้ชิม มีสตรอเบอรี่นะมีพุทรานะคะ มีเขาให้เรานั่งใช่ไหม ลองไปนั่งดูสิ Welcome. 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 เที่ยวได้เลย วังน้ำเขียวติดถนน304เลยนะคะมาเที่ยวได้เลยนะคะ ติดถนน304นะคะวังน้ำเขียวเลยนะคะตรงไป ยาวไปเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะวันนี้ตอนนี้เวลา บ่าย 2นะคะบ่าย 2กว่าๆที่บีออกมา ถ่ายรูปวันนี้นะคะมาเก็บภาพสวยๆไปฝากเพื่อนๆ ข้างบนจะเป็นดอกพลาสติกนะคะ เทียมนะคะ เป็นเทียม ดอกเทียมกุหลาบเทียมนะคะ ไม่ใช่ของแท้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของแท้ ดอกแท้แน่นอนนะคะ อันนี้ ว้าว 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 ขอแสงหน่อยค่ะ แสงหน่อย มีที่นั่งให้เรานั่งนะคะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ มีที่นั่งให้นั่งเลยนะคะ ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ณ ที่นี้นะคะ บีฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ